มีข่าวที่บอกว่าการดื่มกาแฟตอนเช้าตอนท้องว่างเนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกายเราอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบดื่มกาแฟตอนเช้า แล้วก็ตอนท้องว่างด้วยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าทำ IF หรือ Intermittent Fasting เนี่ยมื้อเช้าเนี่ยผมมักจะ pass ไปจะไม่ได้กิน แต่สิ่งที่ผมกินคือกาแฟนะครับพอเห็นหลักฐานชิ้นนั้นบอกว่ากินแล้วไม่ดีมีความเครียดร่างกายสุขภาพไม่ดีเป็นโรคกระเพาะ ผมก็เลยต้องไป search ข้อมูลนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยการดื่มกาแฟตอนท้องว่างนะมันเป็นข้อเสียข้อดีหรือเป็นแค่ความเชื่อเท่านั้นนะครับผมไปหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาครับ นะเพราะว่าความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่า หลายคนเนี่ยเขาบอกว่าดื่มกาแฟตอนเช้าท้องว่างเนี่ย มันกัดกระเพาะ นะครับแต่ปรากฏว่าในโลกของวิทยาศาสตร์เมื่อความเชื่อนี้เนี่ยถูกค้นพบข้อมูลที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นมี paper หนึ่งเนี่ยตีพิมพ์ใน Scandinavian Journal of Gastroenterology นะครับ เขาสรุปอย่างนี้ครับบอกว่ากาแฟเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นการหลั่งกรด ในกระเพาะอาหารได้จริงนะโดยเฉพาะกรดไฮโดรคลอริกนะครับซึ่งมันเป็นกลไกตามธรรมชาติของร่างกายในการย่อยแหละคือไม่ว่าจะกินอะไรเข้าไปเนี่ยกรดมันต้องออกมา แต่สำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีปัญหาโรคกระเพาะอาหารอยู่เดิมนะครับ กาแฟไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงของโรคกระเพาะอาหารหรือเป็นแผลในกระเพาะอาหารนะครับบทความนี้ทบทวนวรรณกรรมวิจัยเนี่ยจำนวนมากเลยนะและสรุปครับว่ากาแฟเนี่ยสามารถเพิ่มการหลั่งกรดได้จริงแต่ไม่พบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนกับการเกิดโรค ที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารนะในประชากรทั่วไปแต่อย่างไรก็ตามครับในคนที่เป็น GERD คือเป็น gastroesophageal reflux disease หรือเป็นพวกกรดไหลย้อนน่ะที่มีอาการแสบร้อนกลางอกอยู่แล้วเนี่ยกาแฟอาจจะกระตุ้นให้มีอาการที่แย่ลงได้ อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่เราต้องรู้ 2ครับผลของกาแฟต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยที่บอกว่ากินกาแฟเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำตาลจะพุ่งขึ้นนะ อันนี้มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน British Journal of Nutrition นะปี 2020 นะอันนี้ไม่นานด้วยนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับบอกว่าการศึกษาจาก University of Bath นะครับซึ่งพบว่าการดื่มกาแฟดำเข้มข้นทันทีหลังตื่นนอน โดยเฉพาะหลังจากที่เรานอนหลับได้ไม่เพียงพอนะอาจทำให้การตอบสนองของระดับน้ำตาลในเลือดตอนอาหารเช้าเนี่ยแย่ลงถึง 50% นะครับ paper นี้เนี่ยบอกอะไรเรานะครับบอกว่าถ้าเรานอนไม่พอนอนไม่ดี นะควรจะกินอาหารเช้าก่อนแล้วค่อยดื่มกาแฟ นะเพื่อหลีกเลี่ยงความแปรปรวนของระดับน้ำตาลในเลือดโดยเฉพาะในคนที่เสี่ยงนะที่จะเป็นเบาหวานหรือมีภาวะที่ดื้อต่ออินซูลิน นะก็แปลว่าคนที่ นอนไม่พอเนี่ยมีผลจริงนะครับแต่คนที่นอนดีๆนอนมาอย่างสดชื่นเนี่ยอันนี้อาจจะไม่มีผล นะ3คือผลต่อฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับ กาแฟเนี่ยสามารถจะกระตุ้นการหลั่งคอร์ติซอลได้จริงอันนี้จริงนะซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนะคือคอร์ติซอลเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะหลั่งออกมาในตอนเช้าๆอยู่แล้วนะครับ นะ ระดับของคอร์ติซอลในร่างกายเนี่ยสูงที่สุดคือตอนเช้าหลังที่เราตื่นนอนนะครับและมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นห่วงไงว่าถ้าเราไปกินกาแฟตอนเช้าเนี่ยมันจะไปซ้อนทับ peak ของคอร์ติซอลนะครับอันนี้ก็มีงานตีพิมพ์ใน Psychosomatic Medicine นะครับบอกว่าการดื่มกาแฟตอนเช้าเนี่ย อาจจะไปซ้อนทับกับการหลั่งคอร์ติซอลตามธรรมชาติได้ นะทำให้ระดับฮอร์โมนนี้สูงขึ้นมากกว่า คนปกติอันนี้เกิดขึ้นในบางคนส่งผลให้รู้สึกมีความเครียดวิตกกังวลหรือหัวใจเต้นแรงมากขึ้นนะเพราะคอร์ติซอลเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นหัวใจแรงขึ้นนะ และผลนี้จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในคนที่ไม่คุ้นเคยกับการดื่มกาแฟนะหรือคาเฟอีนเป็นประจำนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยสรุปก็คืออย่างนี้ครับ มันไม่มีคำตอบเดียวที่เหมาะกับคนทุกคนนะ เราต้องฟังสัญญาณจากร่างกายของเราเองนะว่าการปรับดื่มกาแฟให้สอดคล้องกับสุขภาพเนี่ยไลฟ์สไตล์เนี่ยคือแนวทางที่ดีที่สุดนะ <coughs> เพราะว่าก็มีงานวิจัยเช่นกันที่บอกว่าการดื่มกาแฟดำนะ มีผลในการลดความเสี่ยงกับโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคหลอดเลือด ต่างๆเนี่ยได้มาก นะกว่าคนที่ไม่ได้ดื่มกาแฟเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้น โดยสรุปก็คือ งาน โรคกระเพาะไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะนะครับหรือระดับความเครียดคอร์ติซอลนะให้เราเนี่ยฟังจากร่างกายของเราเองนะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมต้องบอกตรงว่าผมเป็นคนที่ดื่มกาแฟตอนท้องว่างตอนเช้าทุกวันนะแล้วก็กินตอนเที่ยงก็ยังกินอยู่นะครับก็ไม่ได้เกิดผลอะไรไม่ได้เป็นโรคกระเพาะอาหารอะไรอย่างที่เขาบอกกันนะครับแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามีความ เครียดอะไรเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัวกาแฟเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำให้ผมเนี่ยทำงานได้อย่างดีทุกวันด้วยนะครับ อันนี้สำหรับคนคอรักกาแฟนะก็ขอเล่าในมุมมองนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ ลองเล่าให้ฟังในมุมมองท่านบ้างก็ได้นะครับงานวิจัยมันมีทั้งโปรทั้งคอน นะแต่ร่างกายเราเองเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ตัดสินได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วก็บอกมุมมองอีกแง่หนึ่งให้เพื่อนๆได้ฟังครับ Your friend is a doctor Dr.V Channel ครับ